สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและมาติดตามนะคะ และให้กำลังใจจ้า คลิปนี้ Nada ก็ปั่นจักรยานนะคะ เพื่อจะไป เมืองอัมสเตอร์ดัมกันนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเราจะไปเมืองอัมสเตอร์ดัมเราก็ต้องผ่านสวนสาธารณะตรงนี้นะคะ พี่น้อง เพราะเราปั่นจักรยานมานะคะ นี่นะคะ ผู้คนก็ออกมาปั่นจักรยานกันอะไรกันอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าอากาศอบอุ่นนะคะ บางคนก็ออกมาวิ่งบ้างมานั่งเล่นบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ นำอาหารมากินอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่นะคะ วิถีชีวิต เมืองฝรั่งนะคะ พี่น้อง เวลาแดดออกนี้โอ้ยเขาดีใจนะคะ พี่น้อง เพราะมีแสงแดดนะคะ นี่นะคะ พี่น้องก็พากันมา นั่งอยู่ริมคลองนะคะ พี่น้องข้างๆก็จะเป็นคลองนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นคลองเยอะมากค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ พอมีแสงแดดหน่อยเขาก็ มาเดินออกกำลังกายกันมานั่งกันอะไรแบบนี้นะคะ ปั่นจักรยานบ้างเดินบ้างอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง แสงแดดมีค่ากับเขามากนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเมืองนอกกว่าเขาจะได้รับแสงแดดนะคะ ก็หลายเดือนนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ อากาศเย็นนะคะ พี่น้องไม่มีแสงแดดนะคะ นี่นะคะ บางคนก็ เดินบ้างวิ่งบ้างพาหมาออกมาเดินบ้างอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องเพื่อ มารับแสงแดดนะคะ เพราะว่าประเทศเขา หลายเดือนนะคะ พี่น้องกว่าจะมีแสงแดดให้นะคะ ประมาณ 4-5 เดือนอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ส่วนมากอากาศมันก็ จะเย็นนะคะ มืดแล้วก็ไม่มีแสงแดดค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง คนก็วิ่งออกกำลังกายกันนะคะ Nada ก็ปั่นจักรยานมาค่ะ พี่น้อง เพื่อจะไปเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ จากบ้าน Nada มาที่อัมสเตอร์ดัมก็ประมาณ 6 กิโลค่ะ Nada ก็ปั่นจักรยานมา 6 กิโลนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ปั่นจักรยานสนุกมากค่ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ พี่น้อง เพราะว่า แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่า รถเขาแยกเส้นทางกันนะคะ รถยนต์ก็รถยนต์ รถจักรยานก็รถจักรยานอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ Nada ก็มาถึงเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ ด้านหลัง Nada ก็จะเป็น คลองน้ำนะคะ พี่น้องคลองน้ำที่ใหญ่มากค่ะ ก็จะมีเรือ พายเรือกันเยอะมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะ นี่นะคะพี่น้อง คนก็จะนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์รอบเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ เพราะว่ามีคลองน้ำเข้าไปในเมืองหลวงอะไรแบบนี้นะคะ ล้อมรอบเมืองหลวงเลยค่ะพี่น้อง เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือเช่าเหมาลำนะคะ พี่น้อง เช่าเหมาลำเนี่ยค่ะ พี่น้องมีอาหารพร้อมนะคะ เป็นเรือเช่าเหมาลำ บางคนก็นั่งเรือโดยสารนะคะ เพื่อชมเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ พี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์นะคะ เรือลำนู้นประดับประดาสวยมากค่ะพี่น้องนู่นนะคะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ พี่น้อง ประดับด้วยต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยนะคะ คนมาหลากหลายประเทศนะคะพี่น้อง มาถึงเขาก็จะมาเช่าเรือแล้วก็นั่งเช่าเรือแล้วก็ขับชมเมืองอัมสเตอร์ดัมอะไรแบบนี้นะคะ ไอ้ที่เป็นยาวๆจะเป็นเรือโดยสารนะคะพี่น้อง มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ให้คนนั่งนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ข้างหน้านู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำค่ะ สะพานข้ามคลองนะคะ ข้ามแม่น้ำนะคะ พี่น้อง ทีนี้เขาจะไม่เรียกแม่น้ำนะคะ เขาจะเรียกคลองนะคะ คลองอัมสเตอร์ดัมอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง เป็นน้ำจืดนะคะ ไม่ได้เป็นน้ำเค็มค่ะ เป็นน้ำจืดนะคะ เป็นคลองน้ำจืดค่ะ นี่นะคะพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ นี่นะคะชีวิตฝรั่งนะคะพี่น้อง เวลามีแสงแดดอะไรแบบนี้นะคะผู้คนก็จะออกมานั่งเรือพายเรือเล่นชมเมืองไปอะไรไปอะไรแบบนี้นะคะ อากาศอบอุ่นกำลังดีนะคะ นี่นะคะ ก็เห็น Nada ถ่ายรูปนะคะก็ยกมือ ให้นะคะฝรั่งนะคะพี่น้องนู่นนะคะ สนุกสนานกันนะคะฝรั่งกะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้เขาประดับไว้ตามสะพานนะคะสะพานทางเดินนะคะพี่น้อง มีทุกสะพานนะคะดอกไม้นะคะสะพานข้ามคลองนะคะพี่น้องเขาก็จะตกแต่งไปด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถจักรยานนะคะมีทุกสะพานนะคะพี่น้องเขาจะมาตั้งไว้อะไรแบบนี้นะคะมีทุกมุมเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า ก็เหมือนสัญลักษณ์นะคะเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ชอบปั่นจักรยานกันนะคะ นี่ป้าป้าเราก็จะยืนไปถ่ายรูปด้วยนะคะพี่น้อง อยากออกกล้องเหมือนกันนะคะฝรั่งก็ได้จ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีมากค่ะ ข้างหลัง Nada ก็จะเป็นร้านขายกาแฟนะคะพี่น้อง ขายกาแฟนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ คลองน้ำล้อมรอบเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะพี่น้องเป็นคลองน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะพี่น้อง คลองน้ำใสๆนะคะพี่น้องน้ำใสแจ๋วเลยค่ะน้ำใสมากเลยค่ะพี่น้อง ผู้คนก็ นั่ง เรือชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ ชมเมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ ก็เลยถ่ายภาพออกมาได้สวยสวยค่ะพี่น้อง ถ้าว่าไม่มีแสงแดดมันก็จะมืดเนาะเวลาถ่ายรูปนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือมาจอดไว้สำหรับ คนที่จะมานั่งเรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นท่าเรือนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เรือก็ขับทั้งวันนะคะ พี่น้องไม่ได้หยุดนะคะ ขับกันทั้งวันค่ะ เพราะว่ามีผู้โดยสารมาเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ หลากหลายประเทศนะคะ ที่มาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้อง นั่นนะคะ นั่นนะคะพี่น้องเรือเยอะมากค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์มีเรือเยอะนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันเป็นคลองน้ำเยอะนะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ นู่นก็วิ่งยาวไปนู่นนะคะรถไฟฟ้าก็วิ่งรอบเมืองนะคะ พี่น้องวิ่งรอบเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ผู้คนก็ขับ เรือชมวิวทิวทัศน์กันค่ะ พี่น้องชมเมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมในเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมค่ะ พี่น้องนี่นะคะ เป็นตึกนะคะ พี่น้อง เป็นโรงแรมนะคะ นี่นะคะ เมืองอัมสเตอร์ดัมมีแต่คลองน้ำค่ะ พี่น้อง คลองน้ำเยอะมากค่ะ ผู้คนก็ นี่นะคะ พี่น้องชีวิตฝรั่งเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นเรือนะคะ ผู้คนก็ พายเรือกันนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นคลองน้ำใหญ่มากค่ะ ตรงนี้ค่ะ นู่นคนก็เดินข้ามสะพานกันค่ะพี่น้อง เรือเยอะมากค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้เขาก็เป็นเรือมาจอดรอผู้โดยสารนะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ พี่น้อง ถ้าว่าไม่มีแสงแดดเราก็ถ่ายรูปมันก็จะมืดค่ะ วันนี้ถ่ายรูปได้ดีนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันมีแสงแดดนะคะ เนี่ยเรือก็วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันค่ะพี่น้อง เรือก็วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันนะคะ เพราะว่าผู้โดยสารก็คนมาเที่ยวนะคะ ก็ชอบนั่งเรือกันนะคะ พี่น้อง นั่งเรือชมเมืองนะคะ
เออ เดี๋ยว
นู่นนะคะ ลอดใต้สะพานนะคะ เรือนะคะ ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่น้องไปล้อมรอบเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ เมืองหลวงนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง นู่นนะคะ พี่น้องคนก็พายเรืออยู่คนเดียวนะคะ นู่นนะคะ ฝรั่งเขาจะชอบแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็ชอบพายเรือนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ไปอะไรแบบนี้นะคะ พอมีแสงแดดหน่อยโอ้ก็ดีใจกันนะคะพี่น้อง บ้านเขานะคะ มีแสงแดดแดดมันก็ไม่ร้อนนะคะพี่น้องมันเป็นแสงแดดที่อุ่นๆนะคะ คลิปนี้ Nada ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ